กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการธรรมเสน่ห์นะคะ ช่วงนี้เราจะเข้าถึงขั้นตอนการ diet ด้วยกล้วยกัน
แต่เดี๋ยวก่อนต้องมาถามก่อนว่าการ diet ของคุณฮามาจิเวลาเรียกแล้วเหมือนชื่ออาหารญี่ปุ่น
เหมือนปลาฮามาจิ
ทำให้หิว
ปลาฮามาจิ ว่าการ diet ของคุณฮามาจิด้วยกล้วยเนี่ยแตกต่างกับวิธีการ diet ธรรมดาหรือว่าของคนอื่นยังไงบ้างคะ
ก็วิธี diet ทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะเน้นว่าต้องกินน้อยๆแล้วก็ออกกำลังกายเยอะๆใช่ไหมคะซึ่งในตัวมันเองเนี่ยก็โอเคเป็นสิ่งที่ก็ดีแต่ว่าถ้าเกิดทำพอดีพอดีก็โอเคถ้ามากเกินไปเนี่ยร่างกายก็จะพังเอาทำให้
อืม ค่ะ
ค่ะ
เกิดป่วยโน่นนี่แต่ว่าของคุณฮามาจินี่เขาจะเน้นแบบค่อยเป็นค่อยไป
อืม ค่ะ
เขาจะจัดสูตรให้มันแบบเข้ากับการทำงานของร่างกายค่ะการย่อยการเผาผลาญอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็คอนเซ็ปต์ของเขาที่สำคัญมี3ข้อคอนเซ็ปต์แรกคือไม่ต้องอดไม่ต้องทน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
ข้อ2คือไม่เปลืองเวลา
ค่ะ
อืม
ข้อ3ก็คือไม่เปลืองเงิน
วิธีการของคุณธรรมจินี่เราต้องเข้าใจโครงสร้างของร่างกายเรายังไงบ้างคะเนี่ย
ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องเข้าใจว่า อาหารแต่ละอย่างเนี่ยมันใช้เวลาในการย่อยไม่เท่ากันค่ะ
อืม
อย่างผลไม้เนี่ยมันจะมีเอนไซม์ที่ช่วยในการย่อยเยอะอยู่แล้วมันก็เปรียบเหมือนกับว่ามันย่อยเสร็จแล้วมันก็จะอยู่ที่กระเพาะเราเนี่ยไม่นานแค่15นาทีมันก็เคลื่อนไปสู่ลำไส้
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอาหารอย่างอื่นอย่างเช่นถ้าเป็นคาร์โบไฮเดรตเนี่ยจะต้องใช้เวลาย่อยประมาณ3ชั่วโมง
อืม
น้ำย่อยก็จะมีฤทธิ์เป็นด่าง
อืม
แต่ถ้าเป็นโปรตีนน้ำย่อยก็จะมีฤทธิ์เป็นกรด
อืม
แล้วก็ใช้เวลาประมาณ4ชั่วโมงในการย่อย
ร่างกายนี่สับสนดีเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเรากินโปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตเข้าไปพร้อมกันเนี่ยน้ำย่อยทั้ง
เลยก็ตีกันอยู่ในนี้
เป็นด่างเป็นกรดจะมาตีกัน
อืมอืม
ทำให้เราย่อยได้ไม่ได้ประสิทธิภาพที่ดี
ค่ะ
ก็เลยเป็นหนทางมาสู่ การ พอเราเข้าใจว่าร่างกายเราย่อยยังไงทำงานยังไงแล้วเราก็จะมาดีไซน์ได้ว่าเราควรจะกินอะไรเข้าไปเมื่อไหร่
อืม
โดยทั่วไปอาหารที่เราทานเข้าไปนะคะ หลักๆเราก็จะแบ่งออกเป็น3กลุ่มนะคะ สามกลุ่มในแง่ของตัวที่จะให้เป็นพลังงานนะคะก็คือคาร์โบไฮเดรตโปรตีนแล้วก็ไขมันก็คือว่าที่กระเพาะเราเนี่ยถ้าถามว่าจะมีการย่อยอะไรได้บ้างก็ต้องบอกว่าย่อยโปรตีนเป็นขั้นแรกตัวเดียวนะคะส่วนที่เหลือเนี่ยจะถูกย่อยแล้วก็ดูดซึมที่ลำไส้เล็กทั้งหมดแต่ว่าคาร์โบไฮเดรตที่มีในกล้วยเนี่ยมันจะย่อยแล้วก็ดูดซึมที่ลำไส้เล็กได้บางส่วนนะคะที่เหลือเนี่ยมันจะผ่านไปจนถึงลำไส้ใหญ่อะค่ะก็เลยทำให้มีบางส่วนที่ไม่ต้องดูดซึมนะคะก็จะสามารถทำให้ร่างกายเราเนี่ย จัดการกับแคลอรี่ได้นิดนึง
ทีนี้เราเห็นบอกว่าตะกี้บอกว่ากล้วยกับน้ำเปล่า เป็นน้ำผลไม้ได้ไหม
น้ำแอปเปิ้ล
หรือว่า มาเออน้ำแอปเปิ้ลหรือใช่อะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
น้ำสับปะรด อืม
มีคำถามนี้มีคนถามเยอะค่ะ
หรือ ว่าแบบกินโอ้โหกล้วยกับน้ำเปล่าดูชีวิตเศร้ามาก
อืม
คือว่าจริงๆแล้วน้ำอื่นๆก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีแต่น้ำเปล่าเนี่ยดีตรงที่มันไม่ต้องย่อยไงคะ
ค่ะ
อ
อ๋อ
ก็คือกินเข้าไปแล้วดูดซึมไปใช้ได้เลย
ืม อ่า
ตอนเช้าเนี่ยตื่นมากระเพาะเราก็ยังแบบเหมือนยังทำงานได้ไม่เต็มที่
อืมอืม
เราก็กินน้ำเปล่าเพื่อช่วยลดภาระหลังจากทานกล้วยแล้วถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ายังไงก็คงจะอยู่ไม่ถึงเที่ยงแน่นอนเนี่ย
ค่ะ
ก็ให้เว้นช่วงหลังทานกล้วยประมาณ 15-30 นาทีแ
อืม
ค่ะ
อืม
ล้วก็จะทานข้าวก็ทานค่ะ
อันที่สามคือ
อันที่3ก็คือตอนเที่ยงมื้อเที่ยงกินอะไรก็ได้ค่ะ
อ่า จะเป็นคาร์โบไฮเดรตจะเป็นไขมันจะเป็นอะไรก็อ้วนๆก็กินไปเลย
ใช่ค่ะ
มันก็คือกินก๋วยเตี๋ยวกินข้าวกลางวันทานอะไรไปเลยอันที่สี่
อืม
หลังจากนั้นก็ถ้าอยากทานขนมขอให้อดใจไว้มาทานตอนบ่ายสาม
เออทำไมเป็นอย่างนั้น
ก็คือให้เวลากระเพาะได้ย่อยของเก่าไปนิดนึงก่อน
ย่อย
อืม
แล้วทานขนมบ่ายสามของทุกวัน
ค่ะ
ขนมนี้ให้ทานแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
อืม
ก็คือในวันวันหนึ่งเนี่ยกรุณาเก็บไว้มาทานบ่ายสามเท่านั้น
อัดตึง
จะเป็นช็อกโกแลตก็ได้บัวลอยเผือกอะไรได้หมดเลย
บานาน่าสเปรด
เออ
อัดตึง
เราไม่อยากให้แบบรู้สึกว่าไม่ได้ทานเราเครียด
อ๋อหวานใช่ไหมต้องหวานช็อกโกแลตทานได้ไหมคะ
อืม
ได้ค่ะแล้วก็เป็น
วันที่ห้า
มื้อเย็น
อืม
มื้อเย็นก็ทานตอน6 โมงก็กำลังดี หรือจะทานเร็วกว่านั้นก็ได้ยิ่งเร็วก็ยิ่งดีนะคะ
อืม
ไม่ควร late กว่าเท่าไหร่ไหมคะ
ไม่ควรเกิน2 ทุ่ม
เออ
ก็ยังโอเค
อย่างที่6 ก็คือไม่ใช่
สุดท้ายใช่ไหมอ่ะอย่างสิ อันที่หกคือ
คือ เรื่องออกกำลังกาย
อืม
ออกไม่ต้องไปหักโหมด้วยเอาเท่าที่เรารู้สึก
อืม
ตามใจเธอว่างั้น
ดี ไม่ต้องแบบโหทำจนรู้สึกทรมานอยากรีดแคลอรี่ออกไปเหลือเกินอะไรอย่างนี้ไม่ต้อง
อืมอืม ค่ะ
อย่างที่เจ็ดละ
ก็ถัดมาก็คือจดบันทึกค่ะ Diet Diary
จดบันทึกอ๋อจดบันทึกว่า
จดว่าวันนี้ทานอะไรไปบ้างมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นวันนี้อุจจาระไปแล้วกี่ครั้ง
อ่า ฮะ
ต้องละเอียดขนาดนั้น
จริงหรือเปล่า
อุจจาระเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยค่ะคือมันเป็นการบอกว่าเราได้กำจัดของเสียออกจากร่างกายหรือเปล่า
อ๋อ อันสุดท้ายละให้นอนกี่โมง
อันสุดท้าย คือ
อืม
นอนเนี่ยต้องให้ก่อนเที่ยงคืน ถ้าเกิดว่าต้องนอนดึกแล้วทำให้ต้องหมายถึงแบบว่าทำงานเลิกดึกแล้วต้องกินข้าวเย็นดึกเนี่ยขอให้เปลี่ยนเป็นผลไม้
ค่ะ อ๋อแทนที่
คือ
อืม
จะกินข้าวให้เปลี่ยนเป็นผลไม้แทน
ค่ะคือก่อนนอนเนี่ยตั้งแต่2 ทุ่มถึงก่อนนอนเนี่ยพยายามถ้าหิวกินแค่ผลไม้พอจะกินแอปเปิลสักลูกอะไรอย่างนี้
อืม
ทีนี้ถามว่าถ้าทานน้ำแล้วมีข้อดียังไง อันที่หนึ่งก็คือจะช่วยทำให้ในเรื่องของจริงๆร่างกายเราจะมีการสูญเสียน้ำทุกวันเพราะฉะนั้นการทานน้ำจะเป็นลักษณะของการเข้าไปทดแทนนะคะ อันที่สองเนี่ยจะช่วยทำให้เราอิ่มนะคะมากขึ้น เพราะว่ามันจะทำให้ ปริมาณของสารอาหารที่เข้าไปที่กระเพาะเนี่ยมันเยอะขึ้น พอสารอาหารมันเข้าไปเยอะขึ้นปุ๊บกระเพาะถูกขยายตัว กระเพาะก็จะส่งสัญญาณไปสมองบอกว่าโอเคนะเริ่มมีอาหารเข้าไปพอละนะคะ ถัดไปเนี่ยในส่วนของน้ำเนี่ย ถ้าสมมุติว่าใครที่อยากจะลดน้ำหนักอันที่หนึ่งเนี่ยก็จำเป็นจะต้องทานน้ำเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะทำให้เซลล์ในร่างกายเนี่ยมีการเขาเรียกว่าอะไรคะเหี่ยวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทานน้ำเยอะก็จะได้ประโยชน์ตรงนั้นการนอนก่อนเที่ยงคืนจะมีผลกับการลดน้ำหนักหรือเปล่าจริงๆร่างกายเราเนี่ยจะมีฮอร์โมนซึ่งมีการหลั่งออกมาในแต่ละช่วงเวลาของวันที่ไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นว่าพอเวลาที่เราไม่มีแสงสมัยโบราณเนี่ยพอพระอาทิตย์ไม่ขึ้นปั๊บเนี่ยมันมืดแล้วเนี่ยฮอร์โมนบางอย่างก็จะไม่ทำงานและฮอร์โมนบางอย่างก็จะเริ่มทำงานอีกทีหนึ่งหลังจากที่พระอาทิตย์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งในลักษณะอย่างนั้นเนี่ยการทำงานของร่างกายเนี่ยจะสมบูรณ์ที่สุดถ้าสมมุติว่าเราหลับแล้วก็นอนเป็นรอบๆหรือว่าเป็นไซเคิลนะคะทีนี้เนี่ย ในเรื่องของฮอร์โมนบางตัวเช่นเมลาโทนินนะคะ อาจจะมีผลในกรณีของคนที่นอนไม่หลับหรือว่านอนดึกแล้วก็นอนน้อยอันที่หนึ่งก็คือนอนน้อยแล้วทำให้กินเยอะขึ้นอันที่สองนอนน้อยแล้วทำให้การทำงานของฮอร์โมนเนี่ยผิดปกติไปแล้วตรงนั้นนะคะจะทำให้ในแง่ของการเผาผลาญพลังงานในอาหารเนี่ยเผาผลาญ พลังงานในร่างกายเนี่ยผิดไปจากเดิมนิดหน่อยซึ่งอาจจะมีผลทำให้อ้วนขึ้นได้อะค่ะ
ไอ้โปรแกรมนี้มันดูง่ายผิดปกตินะไม่แต่
ถ้าไม่หิว
เริ่ม
กำลังคิดนะว่า
เริ่มอยากทำแต่ทำไม่ได้อีกแล้ว
คุณฮามาจิเนี่ยเขาต้องแบบคือเขาเป็นคนอ้วนไงเขาบอกเวลาคนที่เป็นคนอ้วนเนี่ยลดน้ำหนักมาเนี่ยมันจะลดได้ฮวบแต่เวลาที่มันน้ำหนักมันอยู่ในอันที่อย่างเช่นบอกว่า80มาเหลือ6มา 60คงที่มันจะลดยากจากคุณฮามาจิเนี่ยเขา80ใช่ไหม
คงที่แล้ว
ค่ะ
แล้วเขาลดลงมาเรื่อยๆเหมือนเขาฮวบเหมือนกันแต่เขาด้วยการที่เขาไม่ได้
ออกกำลัง
ออกกำลังกาย
เขาออกกำลังกายเยอะใช่
กาย
เอาเขาออกเยอะเหรอ
เขาออกเยอะมากค่ะเขา
อ้าว
ก็เหลือ70ไงแต่
จะเหลือ 70กว่า
หลังจาก70เนี่ยก็ไม่ก็คงที่
แล้วมันก็คงที่
คงที่เออแล้วเขาทำยังไง
เสร็จแล้วเขาก็พยายามออกกำลังกายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแต่มันก็ไม่ได้ลดเลยเพราะเขาก็เลยถอดใจเขาก็เลิกออกกำลังกาย
อืม
แล้วค่อยมาเลยมาลองวิธีกล้วยนี้แล้วลดอีกไหมคะ
แล้วก็มาลองกล้วยแล้วปรากฏว่าลดลง
ลดจนเหลือเท่าไหร่แล้ว
ก็เหลือประมาณ50กว่าเกือบ60อะค่ะ
ใช้ระยะเวลาทั้งหมดหลังจากที่ลดมาแล้วตอนคงที่แล้วเหลือ70เนี่ยแล้วพอเริ่มวิธีไดเอทกล้วยเนี่ย
74
ลดลงเหลือเท่าไหร่คะ
6 เดือนนะคะลดไป13กิโลค่ะ
โอ้โห6 เดือนเท่านั้นเอง
จาก 74เหลือ61ค่ะการไดเอทด้วยกล้วยมื้อเช้านะคะก็มีขั้นตอนอยู่ทั้งหมด8ขั้นตอนง่ายๆนะคะขั้นตอนแรกก็คือทานกล้วยในมื้อเช้า ทานแบบเคี้ยวละเอียดละเอียดให้รับรู้รสชาติของกล้วยขั้นตอนต่อมาก็คือการทานน้ำเปล่าทานน้ำเปล่าก็คือทานหลังทานกล้วยเลยค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทั้งวันเนี่ยก็ค่อยๆจิบน้ำบ่อยๆถ้าจะให้ดีก็เป็นน้ำเปล่าอุณหภูมิห้องทานไปเรื่อยๆนะคะทั้งวันขั้นตอนที่3ก็คือมื้อกลางวันทานตอนเที่ยงจะทานอะไรก็ได้เลยนะคะตามใจชอบเลยค่ะถัดมาก็คือ เวลาอาหารว่างก็คือตอนบ่ายสามตอนนี้ก็คือทานขนมอะไรก็ได้แต่ถ้าจะให้ดีก็อยากให้หลีกเลี่ยงพวกคุกกี้เค้กไอศครีมหรือว่าขนมที่ทานแล้วไม่ค่อยดีต่อร่างกายคือย่อยยากอะไรพวกนี้ก็อยากจะให้หลีกเลี่ยงนิดนึงนะคะถัดมาเวลาอาหารเย็นก็เวลาที่ดีก็จะเป็นตอน6 โมงเย็นแต่ว่าถ้าเกิดจำเป็นต้องทาน late กว่านั้นก็พยายามอย่า late ถึง2 ทุ่มนะคะก็คือทานให้เสร็จภายใน2 ทุ่ม เสร็จแล้วถัดมาก็คือเรื่องของการออกกำลังกายก็ไม่มีความจำเป็นต้องทำให้หักโหมนะคะก็คือทำแค่รู้สึกดีรู้สึกว่าอยากทำวันไหนก็ทำวันนั้นถ้าเกิดวันไหนไม่อยากรู้สึกเหนื่อยมากเลยไม่อยากที่จะออกกำลังกายก็ไม่ต้องออกก็ได้นะคะ ถัดมา คือเรื่องของการจดบันทึก Diet Diary ก็คือก่อนนอนเนี่ยเราก็จดว่าวันนี้เราทานอะไรไปบ้างในแต่ละมื้อเราก็จดว่า ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์ไขมันเท่าไหร่ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลก็จดลงไปแล้วก็วันนี้ได้ถ่ายอุจจาระไปแล้วกี่ครั้ง ข้อสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องนอนยังไงก็ขอให้นอนก่อนเที่ยงคืนนะคะ ก็มีทั้งหมดแค่8ขั้นตอนนี้เองง่ายๆใช่ไหมล่ะคะ